นะครับ การดูความคมชัดเนี่ยไม่ยากครับ ดูใหม่นะครับ ว่าเหรียญที่คมชัดที่เป็นพระแท้ดูไง ดูจนชินตาครับอ่ะสองเหรียญนี้อ่ะ คุณดูไป อ่ะ เหรียญที่คมชัดเป็นไงครับ เป็นไงครับ ดูว่าความคมชัด ลูกตา ลูกตาท่าน จมูก หู เส้นผม ไงครับ เหรียญแท้ความคมชัด เหรียญพระครูภัทรกิจวิบูลย์ ซึ่งเหรียญนี้ก็ คุณเห็นไหม จะพระเก่าพระใหม่หรืออะไร รายละเอียดความคมชัดเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นเหรียญแกะบล็อกสดเหมือนกัน เหรียญพระครูภัทรกิจวิบูลย์เนี่ยถูกพิบูลเนี่ยถูกสร้างมาตั้งแต่ปี 2525 นะครับ อ้าว พระ60 กว่าปีอ่ะคุณดู คมชัด คุณ ดูความคมชัดเนี่ย อย่าไปเทียบเลยครับเหรียญเก๊เหรียญเก๊สู้ไม่ได้ครับ เหรียญแกะบล็อกสดเนี่ยเขาจะแกะบล็อกสดแล้วเอาไปปั๊มใส่พระนะครับทำให้มีความคมชัดนะครับ เหรียญเก๊นี่คุณไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่คมชัดอยู่แล้วครับเป็นเหรียญแกะซิลิโคนนะ มา ดูความคมชัดเหรียญแท้ ให้คุณดูจนชินตาไปก่อนนะครับ คุณดูความคมชัดนะครับคนละเรื่องครับคนละเรื่องอ่ะ เป็นไงครับ คมชัด มา ทีนี้ ผมจะเอามาเทียบให้ดูนะครับระหว่างพระแท้กับพระเก๊ อ่ะคุณมาดูนะ อันนี้พระเก๊ อันไหนพระแท้พระเก๊ คุณดูดีๆนะรายละเอียดนะ ส่องดูก่อนดูนี้นะตาจมูกปากชัดเจนอ้าวมาดูนี้ อะไรอ่ะ ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่เทียบใหม่เทียบใหม่เปิดไม่ชัด เป็นไงเป็นไงพระแท้ พระแท้เป็นไง กลับไปดูพระเก๊ใหม่ครับ นั่น คนละเรื่องครับผมบอกเลยคนละเรื่อง นะ พระแท้พระเก๊นี่คนละเรื่อง เอามาเทียบครับเหรียญพระครูภัทรกิจวิบูลย์ มาดู ส่องเหรียญเก๊ก่อนนะครับมาดูเหรียญแท้โอ้โห เทียบไม่ติดครับบอกเลยเทียบไม่ติด ดูกันตรงกลางดูกันชัดๆ ไปดูเหรียญเก๊ คุณเห็นยังครับ ดูพระแท้พระเก๊เนี่ยมันเหมือนกับดูคนกับดูรูปปั้น ไม่มีความคมชัด เป็นไงครับ ดูนะครับ ดูเอามาเทียบ นี่ที่ผมบอกไปนะว่าถ้าคุณจะหาเช่าพระเนี่ยให้คุณเอาพระแท้ไปด้วยอย่างน้อยหนึ่งองค์เหมือนเราเอาคนคนหนึ่งไปด้วยกับเรานะครับ แล้วให้เขาไปยืนเทียบกับรูปปั้นเนี่ยว่ามันต่างกันยังไงครับประมาณนั้นเลยอ่ะ เหรียญนี้ รุ่นเดียวกัน แต่ ก็ความเป็นพระเก๊นะ นี่ประมาณนี้ ในพระแท้เนี่ย คุณเห็นยัง พระเก๊กับพระแท้กต่างกันยังไง คุณเห็นไหม เห็นไหม ชัดเจนไหม ชัดเจนไหมครับ โอ้โห ความสวยงามนี่เทียบไม่ติด พระเก๊เนี่ยเทียบไม่ติด เทียบไม่ติด อันนี้อะไรไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย อ่ะ ไปดูพระแท้ ไปดูพระแท้ อ่ะ เป็นไง แล้วอย่างหนึ่งที่คุณดูจากที่คุณสังเกตมา คุณสังเกตเห็นอะไร ความเก่าครับ ความเก่ามันหลอกกันไม่ได้ นะ นะ ตรง นี่พระแท้ล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะ อ่ะ ให้คุณดูพระแท้จนชินตา อ่ะ แล้วกลับไปดู แล้วกลับไปส่องพระเก๊ อ่ะ กลับมาพระแท้ เอาไปดูพระเก๊ แค่นี้ครับ คุณดูเป็นแล้ว ผมบอกแล้ว คุณไม่ต้องจำตำหนิอะไรทั้งนั้น เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูตำหนิอะไรเลยนะครับ ผมดูแค่ธรรมชาติของพระแท้นะครับ เซียนคนอื่นเขาให้จำตำหนิจำอะไรนะครับ แต่คุณดูธรรมชาติว่าพระแท้เนี่ยมีความคมชัด สวยงาม พระเก๊นี่เป็นไง ใครที่บอกว่าพระเหรียญเนี่ย ดูยากเนี่ย ผมบอกเลยครับ ดูไม่ยาก ดูง่าย เดี๋ยวผมให้คุณดูใหม่ คุณดูเป็นยัง พระแท้ เอาพระเก๊ กลับมาพระแท้ เอากลับมาพระเก๊ มันคนละเรื่องครับ เหมือนคนกับรูปปั้นอย่างที่ผมพูดใช่ไหม นี่ครับ มีชีวิตชีวา อันนี้ มีชีวิตชีวาไหมครับ มีชีวิตชีวาไหมครับ มีไหมครับ ชีวิตชีวาเนี่ย แล้วอีกทีนึงดูตัวอักษรครับ แล้วเทียบพระเก๊ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ความต่างชั้น คนละระดับ อ่ะ เหรียญพระครูภัทรกิจวิบูลย์ ภัทรกิจวิบูลย์ เอาเป็นไง คมชัดไหม สวยงามไหม คมไหม ลึกไหม ครับ ทีนี้ดูด้านหลัง เทียบ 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 อ่ะ ส่องไปนะ แต่จริงๆไม่ถึงขั้นที่คุณต้องส่องด้านหลังหรอก คุณส่องด้านหน้าคุณก็รู้แล้วนะครับ มันคนละเรื่องครับ มันคนละระดับครับ นะ ประมาณนี้นะครับ คุณดูเป็นแล้วใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้จะเอาที่ดูยากขึ้นมานิดนึงครับผมไม่บอกครับว่าแท้พระเก๊ให้คุณดูเอาเองนะครับผมจะส่องไปเรื่อยๆ ให้คุณดูรายละเอียด ผมบอกไปแล้วใช่ไหมหนึ่งคมชัดเนี่ย อ่ะให้ผมดูก่อนนะครับ เพราะเหรียญนี้จะดูยากนิดนึงนะครับดังนั้นผมจะให้คุณ นี่คุณดูก่อนนะรายละเอียดเล็กๆเขาทำได้นะครับ ดอกไม้สวยงามนะครับ คุณต้องดูดีๆนะครับเสื้อองค์ทรงเครื่อง ครบ คมชัดนะครับคุณเห็นไหมรายละเอียดเล็กๆเขาทำได้พระแท้นี่เขาทำได้ อ่ะ พระเก๊เขาทำได้ไหมเขาทำไม่ได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ผมไม่บอกพระแท้พระเก๊ ผมจะให้คุณดูแล้วผมจะส่องให้คุณดูแล้วคุณบอกผมมา อ่ะจุดแรก อ่ะ หนุมานชัดไหม คมชัดไหม อันนี้เป็นเหรียญเก๊ที่ทำออกมาเอ้ยโอ้โหเผลอหลุดปากอ่ะไหนๆพูดมาแล้วพูดมาเลยครับอันนี้เป็นเหรียญเก๊ครับ แล้วถ้าถามว่าผมดูยังไงครับคืออันนี้เป็นเหรียญเก๊ที่ผมต้องยอมรับว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดูยากอยู่เพราะตรงนี้เขาก็ทำออกมาดีนะครับ นี่ครับไปตายที่ตรงนี้ ดาวเดือน ไม่มีความคมชัดครับเป็นหลุมอุกกาบาตครับเหรียญจริงจะคมชัด อ่ะแล้วผมก็ลืมดูผิวอ่ะ ความตึงผิวนี่ครับ จะมีรอยขยุกขยิกอะไรก็ว่ากันไปเยอะๆก็เป็นเหรียญเก๊ที่ทำออกมาดีนะครับแต่ถ้าคุณดูเป็นเนี่ยคุณดูได้ นะ อ่ะ อันนี้ผมแค่ให้คุณแยกแบบนี้ออกเฉยๆครับ แยกเหรียญเก๊กระจอกให้ออกนะครับแค่นี้ แล้วผมจะเอาเหรียญแท้ให้คุณดู อ่ะ ผมเอาพระแท้ให้คุณดู คุณดูจนชินตาครับพระแท้นี่ รายละเอียดคุณดูจนชินตาอ่ะดูไปครับดูชินตาครับ พระแท้เนี่ยพระแท้เป็นไง คมชัดนะ อ่ะแล้วคุณกลับไปดู พระเก๊นะครับ อ่ะแล้วคุณกลับไปดูของเก๊เป็นไง ความคมชัดไหม ไม่มีครับ การแยกง่ายๆแค่นี้เลยครับ แยกพระแท้พระเก๊ ง่ายๆครับไม่ยาก อ่ะเดี๋ยวผมไม่ดูต่อ ผมจะให้คุณดูพระแท้จนชินตา นะ มา นี่ครับพระแท้ 4 6 องค์ อ่ะแล้วพระเก๊ในด้านบนเนี่ยให้คุณดูธรรมชาติ อ่ะดูนี่ก็ได้อ่ะ องค์เดียวกันเนี่ย เป็นไงครับ เป็นไงครับ ชัดเจนเนอะ พระแท้พระเก๊ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้ดู ด้านล่าง มาขึ้นด้านบน อ่ะ กลับมาพระแท้ อ่ะ ไปพระเก๊ อยู่ไหน นี่ครับ คนละเรื่องครับ ความคมชัด พระแก่บล็อกสดครับ แบบนี้เลยครับ นะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่ผมก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับ จริงๆพระแพงกับพระถูกเนี่ย มันพระพุทธคุณเหมือนกันนะครับนะ เราต้องหา ผมก็เลยบอกไปให้หาพระแท้ครับ ให้คุณดูพระแท้เป็นแล้วเช่าครับ ไม่ต้องเป็นพระที่แพงมาก พระแถวบ้านก็ได้ครับ นะ ให้มาเป็นครูนะครับ ในการสอนในการดูรายละเอียด อ่ะ อันนี้ผมไม่ดูครับ เหรียญหลวงปู่ทิม แกะออกจากกล่องก่อนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผม เก็บไว้อย่างดีนะครับ เก็บไว้อย่างดีผมบอกเลย นี่ผมจะเอามาให้ มาเทียบ โดยเฉพาะให้คุณดูนะครับ นี่ใส ดูแลอย่างดีครับ ดูรายละเอียด อันนี้เหรียญนี้จะดูยากนะครับ สะท้อนแสงว่าเป็นเหรียญที่ ผมดูแลดีมาก นะ อย่างเงี้ยคมชัดแต่ดูยากหน่อยนะครับ เพราะเหรียญนี้แบบนะ ใสมาก เป็นเนื้อเงื โอ้ย รับไม่ได้ กลับไปดูพระแท้ดีกว่า นะ แสบตาครับ รับไม่ได้ รับไม่ได้ โอ้โห เป็นไงครับ ธรรมชาติพระแท้พระเก๊แยกกันง่ายๆ รู้ไหมครับ ตอนนี้คุณแยกพระเก๊ได้แล้วนะครับ แยกพระแท้พระเก๊ได้แล้วนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ อีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้แล้วกัน นะครับ ตั้งนี้ละ ดูทีละเหรียญเลยนะครับ พระแท้ รายละเอียดเป็นไง ผมบอกเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมดูในการดูพระหรือไปหาเช่าพระเนี่ยผมดูรายละเอียดพระก่อนเลยนะครับ เพราะเป็นอย่างอื่นค่อยว่าทีหลังครับ ดูรายละเอียดให้คมชัดก่อน พอคมชัดแล้วดูขอบ ข้าง แต่ผมว่าถ้าคมชัดแล้วก็พระแท้เลยนะครับ เพราะว่าพระเก๊ทำไม่ได้ครับ ความคมชัดระดับนี้ เป็นไง ให้ดูใหม่เลยนะครับ เต็มตานะครับ พระแท้ ความสวยงาม เต็มตา นี่ก็เป็น เหรียญนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่ออีนะครับ วัดสัตหีบ เกจิอาจารย์ ผมว่าก็ดังอยู่นะ ดูพระแท้ชินตานะครับจะได้ชินตา จะดูได้ คมชัดว่าความคมชัดเป็นไงนะครับ ตอนท้าย นี่ครับ นี่ครับความคมชัดของพระแท้ สวยงามครับ แค่แยก ไม่ออก คมชัด นะครับคมชัด เป็นไงครับ พระเก๊นี่ดูเหมือนของเล่นเด็กไปเลยนะครับ ความคมชัดไม่มี นะครับ นี่เก็บก่อน ประมาณนี้ครับ การแยกพระเก๊พระแท้พระแท้พระเก๊